วันนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศเกมมิววันแรกกันนะ ว่าจะมีคนเล่นเยอะดีหรือเปล่า ตัวที่เราจะเล่นก็เล่นเป็นไนท์แล้วกัน ลุยกันเลย กล่องให้ด้วย โยนแล้วกัน กด spacebar ไว้เก็บนะ คลิกก็ได้ ไปเลย อันนี้ก็ไม่ได้จะมาเล่นแบบว่าให้โหดอะไรจะมา ดูคนในเมืองเฉยว่าแบบมีคนเก็บเวลเยอะไหมอะไรไหมแค่นั้นแหละ เวลก็เป็นชาติ พอจะได้ เวลเราไม่สนใจเนี่ย จะมีคนมีหน้าเมืองกันเต็มเลย โอ้โห เยอะมาก นี่คนนี้คนโอ้โหรู้เลยแบบ ยืนกันเป็นตี้โอ้โหไม่เหลียวทำไมเนี่ย ตีดิ วัด เยอะจนเซิร์ฟแรก เอ้ย โอ้ยแมงมุมออฟก็อด อ้าว หายไปแล้วเอ้ย มัน regen เลือดยาไหมโอ้ ไอ้ มีไฟอย่ามาแย่ง เก็บของก็ไม่ได้ โอ้ย ไม่มีต้นไม้นะแต่แอปเปิลเต็มพื้นไปหมดเลย โหเอล เอาเมนเป็นเอลด้วยนะ ให้ไหนเดินตาม เป้าหมายเราก็ไปอยู่เมืองเอลก็แล้วกัน เนี่ยได้เจอเอล โอ้ยเอล โหดเกินไปแล้ว เราน่าจะทำ quest บ้างนะเนี่ย warp ไปหา เขาคือใครอะ ทำไมเหงื่อออกเต็ม อุ๊ยมังกร โอ้โหบอทเดินได้ไม่ดูตาม้าตาเรือเกือบโดนมังกรเหยียบแล้วล่ะ อุ้ยช้าง ลืมรับของเลย เขามีรับของด้วยนะ สำหรับคนที่แบบ สมัครไอ้นี่ไว้ ล่วงหน้าไว้นะ เดี๋ยวส่ง รับของรางวัล เดี๋ยวมาทำต่อไปรับของหน้าเว็บไซต์แป๊บตอนนี้คือเซิร์ฟเขาปิดเพื่อเพิ่มเซิร์ฟเข้ามาใหม่แล้วทีนี้ก็ แห่กันเข้าเกมไม่ได้ทำให้คนแบบหายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่า เราก็ได้เวลไปนิดนึงแล้วเพื่อที่จะมา warp ไปดูคนในเมืองนะว่า จะเหลือกัน เยอะไหม วันแรกนะ ไปดูหน้าเพจมาแล้วแล้วแบบ เข้าไม่ได้กันเต็มเลย เรานี่คือผู้โชคดีนะเราต้องมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะ เริ่มจากเมืองเอลก่อนเลย ตาลาย คือมันเป็น motion อะไรก็ไม่รู้หน้าชัดหลังเบลอร์ โหพี่ ทำ150แล้วเหรอ <laughs> มีแมงมุมด้วย แมงมุมมาเกิดอะไรเมืองเอลหรอ ไม่เกิดเมืองไหนนู่น ไปดู เมืองซัมมอนเหนือกันบ้าง โอ้โหไม่ค่อยมีนะ โอ้โหไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยโอเวอร์แลกเลย ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว เราขึ้นภาพตอนคนเยอะให้ดูดีกว่า นี่ เยอะไหม สุดยอดอะ ทำมาต่อข้างบนไม่มีคนนะ เมืองโปรดปรานของใครหลายๆคนนะ เมืองที่อากาศเย็นเฉียบคนจะเยอะเป็นพิเศษอากาศเย็นหนีร้อนกันมาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วนะ นี่ก็น่าจะอยู่หน้าเมืองกันเหมือนเดิม
Nope.
ไม่มีก็แจ่มดิฮะฟาร์มเนี่ยฟาร์มเนี่ยฟาร์มสิฮะ นี่ตรงนี้ต้องมีแน่นอน เพราะถ้าไม่มีเราก็จะมาบอทนะตรงนี้ เดี๋ยวไปดูที่ แหล่งบอทเกิดกันดีกว่า ถ้าไม่มีก็จะได้บอท เราน่าจะยังตีไม่เข้านะ โอ้ยใส่หัวใส่หัวก่อนใส่หัวก่อน โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ มาดิก็มาดิ เอ้ย เอ้ยเอ้ยควงสว่านควงสว่าน เฮ้ยทำเป็นเล่นไม่มีคนนะเนี่ย เฮ้ยเจ้าของที่เขามา ไปลงไปอย่ามายุ่ง เอื้อ ตาย ลืมปั๊มเลือด ก็เป็นว่าขอจบตรงนี้กันแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวถ้า <laughs> มาเล่นใหม่ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก ก็ แค่นี้ ลาก่อย เจอกันคลิปหน้า โอเค คลิปนั้นก็มาถึงแล้วนะ เป็นคลิปวันสุดท้ายของมิว เพราะว่าพรุ่งนี้เซิร์ฟก็จะปิดแล้วตอนเวลา 9 โมง แต่ว่าคนที่จะเล่นก็ไปสามารถไปเซิร์ฟ global ได้ต่อนะ เอาล่ะ เราก็จะมาพาทุกคนไปดูในเมืองกันนะว่า ยังมีคนอยู่เหลือไหม มีใครบอทอยู่ไหม เดี๋ยวเราลองมาทายเล่นกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนตัวก่อน เพราะว่าตังค์ไม่มี <laughs> วาร์ปไปไหนไม่ได้ ขอเปลี่ยนตัวสักครู่ นี่เลย ตัวที่ไม่มีชุดแต่ก็สามารถวิ่งได้นะ เราก็จะมาเริ่มดูจากเมืองหิมะก่อนเลยนะ ว่ามีใครอยู่ไหม หนึ่งคนสองคน แล้วเราก็จะมาเล่นกันนะว่า คิดว่า บอทหน้าเมืองตรงที่ว่าเราถ่ายก่อนหน้านี้จะมีคนอยู่ไหม ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าใครจะเล่นหรือเดาก็ได้ไม่ต้องคอมเมนต์หรอก คิดไว้เลยเนี่ย มีไหม เราว่าน่าจะไม่มีตรงนี้ มีก็แย่เซิร์ฟ ปิด <laughs> บอทเสร็จปิดพรุ่งนี้ แต่บอทไว้ก็ได้นะ เพราะว่าไปเล่นเซิร์ฟ global ก็ได้ เพราะว่า global ไม่น่ามีที่บอทแน่ๆ แล้วตรงนี้คิดว่ามีไหม เราว่าก็น่าจะไม่มีแล้วปะ แต่มันเป็นที่ที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นนี่แบบตอนเซิร์ฟเปิดนี่แย่งกันจะเป็นจะตายนะ อีนี่มันฆ่าเรา ก็ฆ่าใคร สักที <laughs> มาดูนะว่าจะมีคนไหม อุ้ยมี เป็นเอล แล้วเราก็แยกเขาฟาร์ม <laughs> ขอโทษไปแล้ว เมืองต่อไปจะเป็นเมือง เอาเป็นไล่จากข้างบนแล้วกันนะ เมือง Nice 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 ด้วยนะ ไม่มีคนอยู่เลย เป็นเมืองที่เราชอบมาก เนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟตอนแรกเลยนะ ตอนแรกสุดเลยคนเขาจะมายืนขายของเยอะมาก แล้วตอนนี้เขาก็มีตลาดของเขาแล้วอะลองไปดูตลาดใหม่ก็ได้อะ เงียบ ตลาดเงียบมาก ตลาดเงียบมาก ไม่มีคนเลย What เขาไปลงภาษาเลือดกันเหรอ เขาไปลงภาษาเลือดกันหมดแล้ว เมืองต่อไปก็จะเป็น เมืองเอลนะ ภาพก็ไม่เบลอแล้วนะ เพราะว่าเราเปิด NVIDIA ไว้มันทำให้ภาพเบลอนะสำหรับใครที่จะแก้ก็ทำตามนี้เลยนะ แก้ได้แน่ๆ นอนๆ ยืนๆ เมืองเอลก็ยังมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะ ขายของอยู่ มันได้ยินเสียงแมงมุมมันมาบุกเมืองเอลอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมีคนอยู่ขายของกันอยู่เต็มไปหมดเลย summoner แต่ทำไมทุกคนดูโหดกันจัง เอาของบ้างนี่ อันนี้เลยทีเด็ดเลย คิดว่ามีคนอยู่ไหม เราว่า ไม่น่ามีแล้ววะ ในใจอ่ะ บอกว่าคิดว่ามีมากเลยนะ แต่ว่าคิดว่ามันอยู่ไกลอ่ะ ไม่น่ามีหรอก ใครก็ได้โดเนทปีกมาที <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอ้โห หมอนหลุดมาแบบนี้ ไม่น่ามีแน่ๆ ไม่มีนะ ใครจะมาบอดก็มาบอดได้นะ เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็จะปิดแล้ว เมืองต่อไปเมืองน้ำอ่ะ โอ้ มีคนยืนอยู่ เขาน่าจะตายนะ คุณคิดว่ายังมีคนบอดอยู่หรือไม่ หรือไล่ มีเอลเหรอ ไม่ใช่ตัวทองใช่ไหม แล้วเจ้าของอยู่ไหนอะ เจ้านายอะ เจ้านายอยู่ไหน เจ้านายแกอยู่ไหนพาไปหาเจ้านายแกดูนี้ อ๋ออยู่นี่ เป็นเอลนะบอทอยู่ ส่วนข้างล่าง จะมีไหม ไม่น่ามีมั้งเต็มเลยมอนหลุดเต็มเลย ไม่มีนะ อาจจะเป็นไนท์ตะเกียที่ หลอด7น่าจะมี คุณคิดว่ามี ไหม เราจะไปแค่2ที่นะ ข้างหน้ากับข้างบน ไม่มี ทำไมที่อย่างนี้ไม่มีมอนเก่งเกินเหรอ เนี่ยดูดิที่ฟาร์มดีจะตายดู เยอะมาก มอนเยอะมาก หลอด3ทำไมย้อนหลังล่ะ หลอด3ไม่มีแล้วแหละยืนหลุดขนาดนี้ หลุดกันเต็มไปหมด ไม่มีนะ ใครจะมาบอดก็มาบอดได้นะที่ว่างให้เช่า ที่ที่เราจะพามาดูก็มีประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ ขอตัวไปทำพาสปอร์ตให้น้องเมจิกตัวนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวตกเครื่อง ละแย่เลยเล่นมาตั้งนาน ไปแล้ว แล้วเจอกัน คุณได้เข้าใจถึงพลังงานธาตุลม และได้ใช้ท่าที่คิดขึ้นมากับไพมอนเพื่อจัดการศัตรูในการเดินทาง เย้ นี่ โอ้โหหมุนติ้วนอกจากนกพิราบแล้วพวกเป็ดเองก็ไม่พ้นขณะช่วยทิมมี่ให้อาหาร ดูเหมือนคุณจะยุติความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเป็ด5ตัว <laughs> ทิมมี่จะไม่มีวันให้อภัยคุณ เราหาที่ผิงไฟที่อยู่ข้างหน้าไม่เจอ เลยต้องสู้กับมันแบบเลือดลดต่อไปเรื่อยๆจนมันพุ่งชนตัวเราแตก